ครับ นี่ก็เป็นอือทือนะฮะซื้อมาแบบเป็นหัวมาเพาะได้ประมาณ 1 เดือนนะครับ จาก Shopee กิโลกรัมละ 100 บาท เพาะขึ้นมาได้ประมาณ 30 หน่อนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะมาปลูกโดยใช้ตัวช่วยเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับโพลิเมอร์นะครับ ลองก้นหลุมเหมือนเดิมนะครับ มาปลูกกันเลยนะครับ โอเค นี่เราก็ ประมาณนะครับ 1 ลิตรนะครับ นี่เราก็มีหน่ออือทือนะฮะอือทือนี่ก็เป็นพืชกินต้นอ่อนนะฮะกินหัวเป็นสมุนไพรนะครับ ก็เริ่มหายากนะครับ นี่เราก็จะมาปลูกเพื่ออนุรักษ์ก็เป็นต้นเป็นผักลวกจิ้มน้ำพริกที่อร่อยนะฮะตอนเป็นเด็กผมก็กินประจำนะครับ อันนี้ก็คิดถึงอดีตก็คัดสรรสรรหาพันธุ์มาปลูกไว้นะครับ เรียบร้อยนะครับ